สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราและแม่อีกแล้ว วันนี้เรามาที่สยามนครินทร์กันมาซื้อสกุชชี่แล้วก็มาซื้ออุปกรณ์ หลาย ๆ อย่างนะ ก็พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ อยู่ บี สอง เนาะ เราไปกันเลยนะคะ
ดูรถเลยนะรถมันขึ้นรอรถ
หลังจากที่เรานะคะไป เอ่อทิวทัศน์กันแล้วเราก็มาเที่ยวที่ต่างจังหวัดกัน เรามาซื้อสกุชชี่ มีนะคะ มีแน่นอนเรามาแล้วรอบที่แล้ว
น้ำดูก่อนห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ไปกันเลย
ไม่มีคนขายแล้วอ่ะที่นี่เนาะ
อืมวันนี้วันหยุดมั้ง
ใช่น้ำไปห้องน้ำกับแม่ก่อนนะ
ไปไปไป นี่นะคะ ตุ๊กตาเต็มเลยอ๋อ
ไหนอ่ะ
นี่นะคะร้านนี้ที่เราจะมาซื้อสกุชชี่ เดี๋ยวมากัน
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เราต้องไปเข้าห้องน้ำกับแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านนั้นกัน โอเคค่ะก็
ใหญ่กว่าเขาเหรอ
อืม ก็นี่นะคะ ถ้าชั้นนี้นะคะ แต่ก่อนมันก็มีขายนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วที่จริงตรงร้านนั้นอะเคยมี
นี่นะ น้ำใส่ผ้าไทยได้เลยเนาะ น้ำน้ำกระโปรงนี่เจ้าแมว
ค่ะ
น่ารักเนาะ
ค่ะ
จริงๆของ
ที่จริงอะที่นี่ที่ตรงเนี้ยมีนะคะ แต่ว่า
นี่ข้างบนนี้ก็มีอุปกรณ์เต็มเลย
มันไม่มีแล้วอะแม่ร้านขายสกุชชี่ตอนนั้นที่แม่ร้านนั้นจะมาซื้อกับแม่ นี่ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะก็ได้เห็นสกุชชี่เยอะมากตั้งแต่ไกลเลย แม่มานี่ก่อน แม่น้ำเจอเลยมันเยอะมากๆเลย
ไม่มีเลยตู้ เอ ที เอ็มไม่มีเลยอะ
ไม่มี เดี๋ยวค่อยมากด ไปดูกับน้ำก่อน
โอ้ซื้อของไม่มีเบี้ยจ่ายอะแต่แล้ว
รู้แล้วมาดูนี่ก่อน
นี่เข้าทางนี้ก็ได้ไปไหน
เข้าทางนี้
นอกจากมีคนเยอะๆเองเนาะ
นี่แม่ สุดยอด นี่นะคะ เจอแล้วนะคะ นี่ ชินนามอน นี่มีครัวซองอะไรด้วยนะ แต่ว่ามันจะแข็งๆหน่อยอ่ะ
อันเล็กๆนะ
นี่แป้นพิมพ์อ่ะ
หยิบจ้ะให้ตกลงเป็นทีมนี้
มีดินเบาด้วยอ่ะ แม่อยากได้ดินไทย
พี่น้ำเอาไว้เป็นทีมโมจะไปแล้ว เอาไปไปไป